สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจรอบตัวเรากันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีเรื่องใหญ่จริง ๆ ที่ต้องจับตาเลยก็คือการแถลงนโยบายครั้งแรกต่อรัฐสภาของรัฐบาลชุดใหม่ค่ะ รัฐบาลนี้นำโดยนายกอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งการแถลงครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะคะ ที่จะบอกว่าทิศทางการบริหารประเทศจะเป็นยังไง
ครับผม
โดยเฉพาะพวกมาตรการเร่งด่วนที่ประกาศออกมาเพื่อเออช่วยเหลือประชาชน แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจในภาวะที่หลายคนก็รู้สึกว่าอืมมันกดดันเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้
ใช่ครับ การแถลงครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณแรกชัดๆ เลยว่า รัฐบาลใหม่เขาจะให้ความสำคัญกับเรื่องไหนก่อนเพื่อน ซึ่งก็ดูเหมือนจะมุ่งไปที่เรื่องปากท้อง ค่าครองชีพเป็นหลักเลยนะครับ
ค่ะ ที่มันกระทบชีวิตประจำวันของพวกเราโดยตรง สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา เราจะมาลองดูกันค่ะว่า นโยบายหลักๆ ที่ประกาศออกมาเนี่ยมีอะไรบ้าง ทั้งเรื่องเออลดภาระค่าครองชีพ การพักหนี้ให้ลูกหนี้รายย่อย การสนับสนุนผู้ประกอบการ SME แล้วก็ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือโครงการ co-payment ที่แบบ โอ้โห ใช้งบประมาณเยอะมากเลยนะคะ
ครับผม เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจให้มันลึกขึ้นไปอีกว่า นโยบายพวกนี้กลไกมันเป็นยังไง รายละเอียดเป็นยังไงกันแน่ ใครคือกลุ่มเป้าหมายหลักที่ได้ประโยชน์จริง ๆ และมันมีมุมมอง มีข้อสังเกตหรือมีความท้าทายอะไรบ้างที่เอ่อฝ่ายต่างๆเขาพูดถึงกันทั้งรัฐบาลเอง ฝ่ายค้านหรือนักวิเคราะห์นะครับ
ค่ะ
มาลองลงรายละเอียดกันดูครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องนโยบายเร่งด่วน สี่ ด้านที่ท่านนายกอนุทินนำเสนอเลยนะคะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวที่สุดก่อนเลย การลดค่าครองชีพ อันนี้มีอะไรเป็นรูปธรรมออกมาบ้างคะ
ประเด็นนี้รัฐบาลประกาศค่อนข้างชัดครับ ว่าจะเข้ามาดูแลราคาสินค้าจำเป็น แล้วก็ราคาพลังงานบางประเภทแบบเร่งด่วนเลย คือไม่อยากให้มันกระทบค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของประชาชนไปมากกว่านี้
อืม ก็คือพยายามจะตรึงราคาไว้
ประมาณนั้นครับ อาจจะหมายถึงการเข้าไปกำกับดูแลราคาโดยตรง หรืออาจจะใช้กลไกอุดหนุนบางอย่าง เพื่อตรึงราคาไว้ก่อน เช่นพวกราคาดีเซล หรือว่าก๊าซหุงต้มนะครับ ซึ่งมันเป็นต้นทุนสำคัญเลยนะ ทั้งของภาคขนส่ง ทั้งของครัวเรือนเอง
ค่ะ การตรึงราคาพลังงานนี่ก็ อืม ก็ต้องดูกันยาวๆเหมือนกันนะคะ เพราะอาจจะมีผลต่อภาระกองทุนน้ำมัน หรือกลไกตลาดได้ แต่ก็เข้าใจว่าระยะสั้นคืออยากลดแรงกระแทกทันที แล้วนอกจากการคุมราคา มีการช่วยเหลือโดยตรงอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีพูดถึงเหมือนกันครับ เรื่องการช่วยเหลือโดยตรง อันนี้คือการอุดหนุนค่าใช้จ่ายรายเดือน ให้กับกลุ่มครัวเรือนที่เอ่อมีรายได้น้อยนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะเป็นการต่อยอดหรือปรับปรุงจากฐานข้อมูลเดิมพวกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เพื่อให้เงินช่วยเหลือมันไปถึงกลุ่มเป้าหมายที่เปราะบางที่สุดได้เร็ว ลดภาระค่าใช้จ่ายจำเป็นในแต่ละเดือนลงได้บ้าง
การช่วยเหลือตรงนี้ก็น่าจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็คงต้องดูรายละเอียดอีกทีว่าจะทั่วถึงไหม เพียงพอหรือเปล่า ทีนี้ขยับมาดูอีกเรื่องใหญ่ที่คนสนใจมากเหมือนกัน คือเรื่องการช่วยเหลือผู้มีหนี้รายย่อย อันนี้รัฐบาลมีแนวทางยังไงบ้างคะ
ครับ เรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยโอ้โห เป็นปัญหาเรื้อรังเลย อยู่กับเรามานานมาก รัฐบาลใหม่ก็เลยประกาศว่าจะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ โดยมีมาตรการเอ่อพักหนี้แล้วก็ปรับโครงสร้างหนี้ให้ประชาชนที่เป็นหนี้ในระบบนะครับ จุดที่น่าสนใจคือเขากำหนดเพดานไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย คือเน้นช่วยกลุ่มลูกหนี้ที่มีหนี้รวมกันไม่เกิน หนึ่งแสน บาท
หนึ่งแสน บาทนะคะ การกำหนดวงเงินไว้เท่านี้ ดูเหมือนจะพุ่งเป้าไปที่คนรายได้น้อยถึงปานกลางขั้นล่างเลย ที่อาจจะมีหนี้บัตรเครดิตหนี้ส่วนบุคคล หรือหนี้จากการทำอาชีพเล็กๆ น้อยๆทำไมถึงเลือกเน้นกลุ่มนี้เป็นพิเศษคะ
การตั้งเพดานที่แสนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมองจากฐานข้อมูลลูกหนี้ส่วนใหญ่นะครับ ว่ากลุ่มนี้มีจำนวนเยอะ และก็อาจจะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จนความสามารถในการจ่ายหนี้มันลดลง
อือหือ
การพักหนี้หรือปรับโครงสร้างหนี้ตรงนี้ ก็อาจจะหมายถึงการเลื่อนจ่ายเงินต้นหรือดอกเบี้ยออกไปก่อนชั่วคราวนะครับ หรืออาจจะยืดเวลาผ่อนให้นานขึ้น เพื่อลดภาระรายเดือนลง
ค่ะ
เป้าหมายหลักๆ ก็คือ ลดแรงกดดันทางการเงินให้คนกลุ่มนี้ ให้พอแบบลืมตาอ้าปากได้ มีเงินเหลือไปใช้อย่างอื่นบ้าง หรือมีสภาพคล่องกลับมาหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจได้นิดหน่อยก็ยังดี
ฟังดูเป็นมาตรการที่น่าจะช่วยคนได้เยอะนะคะ แต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าจะรวมหนี้นอกระบบด้วยไหม หรือจะมีผลต่อพฤติกรรมการจ่ายหนี้ระยะยาวหรือเปล่า อันนี้คงต้องรอรายละเอียดจริง ๆ อีกทีนะคะ เอาละค่ะ ไปต่อกันที่ด้านที่ สาม การช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME อันนี้สำคัญยังไงคะในสถานการณ์ตอนนี้
สำคัญมากครับ เพราะ SME เนี่ยถือเป็นกระดูกสันหลังของเศรษฐกิจไทยเลย เป็นแหล่งจ้างงานใหญ่มาก รัฐบาลก็เลยประกาศว่าจะจัดตั้งวงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเป็นพิเศษขึ้นมา เพื่อเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยครับ
การอัดฉีดสภาพคล่องให้ SME ตอนนี้เหมือนเป็นการให้เอ่อสายออกซิเจนเลยไหมคะ ในภาวะที่แบบดูเหมือนมีปัจจัยลบรุมเร้าเยอะเหลือเกิน
อาจจะเปรียบเทียบแบบนั้นก็ได้ครับ เพราะตอนนี้ SME ไทยเนี่ยกำลังเจอแรงกดดันหลายด้านพร้อม ๆ กันเลย ทั้งจากค่าเงินบาทที่แข็งค่า อันนี้กระทบตรงๆเลยกับความสามารถในการแข่งขันของเออผู้ส่งออกรายย่อย แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจโลกที่ยังชะลอตัวอยู่ทำให้กำลังซื้อทั้งในทั้งต่างประเทศมันอ่อนแอลง
ค่ะ
วงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอันนี้ ก็เลยสำคัญมากในการช่วยประคับประคองให้ธุรกิจเขายังไปต่อได้ รักษาการจ้างงานไว้ได้ แล้วก็ป้องกันไม่ให้เกิดการปิดกิจการเป็นระลอกใหญ่ ซึ่งมันจะกระทบเป็นวงกว้างเลยนะ ต่อเศรษฐกิจโดยรวม อาจจะมีการออกแบบเงื่อนไขให้มันผ่อนปรนขึ้นด้วย เช่น ลดเรื่องหลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือไปเน้นกลุ่มธุรกิจที่โดนผลกระทบหนักๆหน่อย เช่น บริการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องเร่งช่วย SME ทีนี้มาถึงนโยบายสุดท้ายที่ดูเหมือนงบประมาณจะโดดเด่นที่สุดเลย โครงการ co-payment มูลค่าตั้ง สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท อันนี้รายละเอียดเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ตัวเลข สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนี่ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับโครงการเดียว ทำให้คนจับตามองเป็นพิเศษเลย หลักการของโครงการนี้ก็คือ รัฐบาลจะร่วมจ่ายหรือโคเพกับประชาชน เวลาที่ไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคขั้นพื้นฐานที่จำเป็นบางรายการ เช่นข้าวสาร น้ำมันพืช ไข่ไก่ หรือสินค้าจำเป็นอื่น ๆ ที่รัฐกำหนดไว้อะครับ
อ๋อ
โดยรัฐอาจจะช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง หรือตามสัดส่วนที่กำหนด และที่สำคัญคือกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการนี้เนี่ยถูกระบุชัดเจนเลยว่า เป็นกลุ่มเปราะบาง
อือหือ
ซึ่งก็หมายถึงผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการ
ค่ะ
คนกลุ่มนี้แหละครับ จะได้รับสิทธิประโยชน์โดยตรง ผ่านกลไกบางอย่าง อาจจะเป็นแอป หรือบัตรสวัสดิการ เพื่อให้มั่นใจว่าเงินก้อนใหญ่เนี้ยมันไปถึงมือคนที่ต้องการจริง ๆ แล้วก็ช่วยลดภาระค่าครองชีพในส่วนของอาหารของใช้จำเป็นได้โดยตรงเลย ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือการออกแบบให้พุ่งเป้าชัดเจน แล้วก็ขนาดของงบประมาณที่ทุ่มลงไปเยอะมาก
ครบถ้วนทั้ง สี่ นโยบายหลักเลยนะคะ ทั้งลดค่าครองชีพ ผ่านการตรึงราคา อุดหนุนรายเดือน พักหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ให้รายย่อยไม่เกินแสนบาท เตรียมสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำช่วย SME แล้วก็โครงการ co-payment สี่จุดเจ็ด หมื่นล้านช่วยกลุ่มเปราะบาง ถือเป็นแพ็กเกจที่ออกมาค่อนข้างเร็ว แล้วก็แรงทีเดียวเลยนะคะ หลังจากเข้ารับตำแหน่ง ทีนี้เราลองเปลี่ยนหมวกมามองในมุมวิเคราะห์กันบ้างค่ะว่า มีเสียงสะท้อนหรือมุมมองต่อนโยบายชุดนี้ยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับ พอมีนโยบายใหญ่ออกมาแบบนี้ ก็ต้องมีเสียงสะท้อนจากหลายมุมมองอยู่แล้ว สิ่งที่น่าสนใจคือ ถ้าเรามองจากฝั่งรัฐบาลเองเนี่ยเขาก็จะเน้นย้ำตลอดว่ามาตรการเหล่านี้มันเร่งด่วนและจำเป็นจริง ๆ นะ เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ประชาชนกำลังเดือดร้อนอยู่ แล้วก็เพื่อกระตุ้นให้เศรษฐกิจมันเริ่มกลับมาหมุนเวียนได้ นี่คือเหตุผลหลักๆ และจุดยืนที่ทางรัฐบาลสื่อสารออกมาครับ
ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะคะ ในสถานการณ์เศรษฐกิจปัจจุบันที่หลายคนก็รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันสูงขึ้น สวนทางกับรายได้ แต่แน่นอนพอเป็นนโยบายที่ใช้เงินเยอะขนาดนี้ ก็ย่อมต้องมีเสียงท้วงติงหรือข้อกังวลตามมา โดยเฉพาะจากฝั่งฝ่ายค้านใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทางฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างเข้มข้นเลย มีการตั้งคำถามสำคัญสำคัญหลายประเด็นเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องความยั่งยืนทางการคลัง ว่าไอ้เงินจำนวนมหาศาลหลายหมื่นล้านบาทเนี่ย จะเอามาจากไหน มันจะกระทบกรอบวินัยการคลังหรือเปล่า
อืม
มีการเตือนเหมือนกันว่า แม้มาตรการอุดหนุนพวกนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นได้ก็จริง แต่ต้องระวังมากๆเลย ไม่ให้มันกลายเป็นการสร้างภาระผูกพันทางการคลังก้อนใหญ่ในระยะยาว ซึ่งอาจจะไปจำกัดความสามารถของรัฐบาลในการลงทุนโครงการพัฒนาอื่น ๆ ที่จำเป็นในอนาคตได้นะครับ
ประเด็นเรื่องภาระการคลังนี้เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ เพราะมันเกี่ยวกับเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศในระยะยาวเลย แล้วในมุมมองของนักวิเคราะห์ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ล่ะคะ เขามองปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้าง มีความเห็นไปทางไหน
บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญหลายสำนัก ค่อนข้างมองไปในทิศทางเดียวกันนะครับ คือเห็นว่าการแถลงนโยบายชุดนี้เนี่ย มันสะท้อนชัดเจนเลยว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันให้ความสำคัญสูงสุดกับการแก้ปัญหาปากท้องเป็นอันดับแรก ซึ่งในแง่หนึ่งก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนนะ แล้วก็ส่งสัญญาณบวกไปที่ตลาดได้ ว่ารัฐบาลกำลังเข้ามาดูแลปัญหาเศรษฐกิจอย่างจริงจังแล้วนะ
แต่การทุ่มทรัพยากรไปกับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงหรือมีความท้าทายอะไรซ่อนอยู่บ้างไหมคะ
ความท้าทายที่สำคัญที่สุดเลย แล้วก็เป็นประเด็นที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เน้นย้ำก็คือเรื่องแรงกดดันด้านวินัยการคลังนี่แหละครับ
อืม
เพราะพอลองรวมเม็ดเงินจากทุกมาตรการดู ทั้งอุดหนุนราคาพลังงาน เงินช่วยเหลือรายเดือน สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ แล้วโดยเฉพาะโครงการ co-payment ก้อนใหญ่เนี่ย มันคือภาระทางการคลังจำนวนมหาศาลเลย ที่รัฐบาลต้องแบกรับ
ค่ะ
คำถามคือ แล้วรายได้รัฐจะพอไหม จะต้องกู้เพิ่มเยอะแค่ไหน แล้วมันจะส่งผลต่อระดับหนี้สาธารณะยังไง นี่คือจุดที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ แล้วก็ต้องบริหารจัดการอย่างรอบคอบที่สุด
ฟังดูเหมือนกับว่ารัฐบาลกำลังเอออยู่บนเส้นทางที่ต้อง balance มาก ๆ เลย ระหว่างการช่วยเหลือประชาชนกับการรักษาสุขภาพการคลังของประเทศ
ใช่ครับ อาจจะพูดได้ว่าเป็นการเดินบนเส้นบางๆ เลยทีเดียว ระหว่างความพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าให้ประชาชนรู้สึกดีขึ้น กับความจำเป็นในการรักษาเสถียรภาพ แล้วก็ความน่าเชื่อถือทางการคลังในระยะยาว
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ปัญหาหนี้สาธารณะมันบานปลายจนคุมไม่อยู่ในอนาคต ซึ่งอันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายสุดๆ เลยสำหรับทุกรัฐบาลที่เลือกใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแบบขนาดใหญ่แบบนี้นะครับ มันคือการ trade-off ที่ต้องตัดสินใจอย่างระมัดระวังมาก
พอเห็นภาพความท้าทายกับความจำเป็นในการ balance แล้ว ทีนี้เรามาคุยกันถึงผลลัพธ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากนโยบายชุดนี้กันบ้างค่ะ เริ่มจากผลกระทบต่อประชาชนโดยตรงก่อนเลย คาดว่าจะเห็นอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะในระยะสั้นๆ เนี่ย
ถ้ามองในระยะสั้นนะครับ ประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มฐานรากกลุ่มเปราะบางเนี่ยน่าจะสัมผัสผลบวกได้ค่อนข้างเร็วแล้วก็ชัดเจนเลย อย่างโครงการ co-payment เนี่ยก็น่าจะช่วยลดภาระค่าซื้อของกินของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันได้ทันที
ค่ะ
ส่วนมาตรการพักหนี้สำหรับลูกหนี้รายย่อยที่ไม่เกินแสนบาท อันนั้นก็จะช่วยคลายแรงกดดันทางการเงินลงได้เยอะเลยทำให้มีเงินเหลือในกระเป๋ามากขึ้น หรือพอจะตั้งหลักได้บ้าง
สำหรับกลุ่มลูกหนี้ที่เข้าเกณฑ์นะคะ การได้พักจ่ายหนี้ไปสักพัก หรือภาระผ่อนต่อเดือนลดลงจากการปรับโครงสร้างหนี้เนี่ย น่าจะเหมือนแบบได้ยกภูเขาออกจากอกเลยนะคะ ช่วยให้มีกำลังใจหรือเอาเงินส่วนนั้นไปหมุนเวียนใช้จ่ายอย่างอื่นได้
ถูกต้องครับ มันเป็นการปลดล็อกภาระที่มันกดทับอยู่ ให้พอมีช่องว่างทางการเงินมากขึ้น แต่แน่นอนผลระยะยาวก็ต้องดูกันต่อไปว่า จะช่วยให้หลุดจากวงจรหนี้ได้จริงไหม หรือเป็นแค่การยืดปัญหาออกไป อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่ต้องติดตามกันครับ
แล้วในฝั่งของผู้ประกอบการ SME ล่ะคะ ผลกระทบจากมาตรการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำจะเป็นยังไง
สำหรับ SME ที่กำลังเอ่อประคองตัวกันอยู่เนี่ย วงเงินสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี้ยเปรียบเสมือนท่อน้ำเลี้ยงสำคัญจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะในยามที่ต้นทุนก็สูง ค่าเงินก็ผันผวนกำลังซื้อก็ยังไม่ฟื้นเต็มที่
ค่ะ
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ต้นทุนต่ำลงได้เนี่ย มันจะช่วยต่อลมหายใจ ให้ธุรกิจลดความเสี่ยงที่จะต้องปิดกิจการหรือลดพนักงานลง ซึ่งการที่ SME อยู่รอดได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยตัวผู้ประกอบการเองนะ แต่มันหมายถึงการรักษาตำแหน่งงานจำนวนมากไว้ในระบบเศรษฐกิจด้วย
อือฮึ
เพราะ SME คือแหล่งจ้างงานสำคัญของประเทศเลย สุขภาพของ SME นี่เชื่อมโยงโดยตรงกับภาพรวมเศรษฐกิจแบบแยกไม่ออกเลยครับ
การช่วยเหลือทั้งประชาชนฐานราก แล้วก็ SME ดูเหมือนจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจากข้างล่างขึ้นมานะคะ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันจะส่งผลต่อภาพรวมเศรษฐกิจมหภาค หรือตัวเลข จี ดี พี ยังไงบ้างคะ มีการประเมินเบื้องต้นออกมาบ้างไหม
มีครับ มีการประเมินเบื้องต้นจากนักเศรษฐศาสตร์บางส่วนเหมือนกันว่า มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจชุดนี้เนี่ยน่าจะช่วยผลักดันให้ จี ดี พี ของไทยในระยะสั้นขยายตัวเพิ่มขึ้นได้ประมาณเอ่อ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ เมื่อเทียบกับกรณีที่ไม่มีมาตรการเหล่านี้นะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะครับสำหรับแรงกระตุ้นระยะสั้น
ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็นับว่ามีนัยยะสำคัญนะคะ แต่อย่างที่เราคุยกันมันน่าจะเป็นผลในระยะสั้นเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ต้องย้ำว่านี่เป็นแค่ประมาณการเบื้องต้น แล้วก็เป็นผลที่คาดว่าจะเกิดในระยะสั้นเท่านั้น ผลลัพธ์จริงๆเนี่ยจะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างเลย ทั้งความเร็วประสิทธิภาพในการนำนโยบายไปปฏิบัติ การออกแบบรายละเอียดโครงการให้มันตรงจุดจริง ๆ และที่สำคัญคือปฏิกิริยาของภาคเอกชน และก็ผู้บริโภคว่าจะตอบสนองต่อมาตรการพวกนี้ยังไง
อือฮึ
เงินที่อัดฉีดเข้าไปมันจะหมุนเวียนในระบบได้ดีแค่ไหน หรือไปกระจุกอยู่แค่บางกลุ่ม แล้วก็ต้องไม่ลืมว่าการจะสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจ